ดูด่วนๆครับเช้าวันเลขออกครับอาจารย์ตีส่งแนวทางมาให้นะครับล่างสองคู่เน้นๆนะครับงวดที่แล้วครับเจ็ดสองบนตรงๆครับของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับผมเนาะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้หลับสับครับคำแพง ลุกขึ้นเลยลุก ลุกขึ้นสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
จ้าหนูชื่อ
วันนี้
วันนี้ครับโอเค
วันนี้ เราจะมานำเสนอแนวทางของพ่อ
จ้า
ของพ่อพหัส
จ้า ฝาก เอฟ ซี ด้วยสิ
ค่ะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
จ้า
กดแชร์เยอะๆหนูก็ได้มีตังค์สร้างบ้าน สร้างบ้านคาเฟ่ อืม ขายเต่า
ขาย
ขายของกิน
<laughs> นี่ครับผมเนาะ
เอาเอาเสียน้ำด้วย
โอเค นี่ครับผมคำแพงกำลังใหญ่ เพิ่งตื่นครับผมเนาะนี่ครับเพิ่งตื่นเลย กอดช่วยแม่ปะ นี่ครับเพิ่งตื่นครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ตีแปดริ้วครับผม เมื่อเช้านี้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าพหัส สูตรนี้นะ งวดที่แล้วนะเข้าที่ศูนย์สองล่างตรงๆนะ มีแค่สองคู่เองพี่อยากแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องพหัสนะ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์ตีแปดริ้วครับและก็ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับผมเนาะในช่องพหัส channel ครับ ที่ไหนอากาศหนาวบ้างเนาะ ที่ไหนอากาศ ร้อนบ้างครับผมเนาะบ้านผมก็ชื่อว่าอากาศเย็นสบายครับผมเนาะ ลมพัดวีวีครับผม ไปไหน
ไปกวาดหน้าบ้านตัว
ไปเลย
มาแล้วอยู่
ไปกวาด
แม่ไปนั่ง
ไปนำกับมาตัว
ไปเลย ไปกวาดหน้าบ้านเลย
วันนี้เล็กจะเอาอะไร ฮะ
ออกอะไรเลขอ่ะ
ฮะ สีอะไรล่ะ ฮะ
มาบอกเลข
ฮะ
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ อีบึ่งเอ้ย สี่สิบเพิ่นวะ นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับผมเนาะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเหมือนแรงนี่หลับสับเด้อครับผมเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามผมมาว่าพหัส งวดนี้ชอบตัวไหน งวดนี้ผมก็ซื้อเลขผมนะครับสามห้า ห้าสาม เก้าสาม สามเก้า แล้วก็ของ เอฟ ซี เลยนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ สามแปดนะครับผมเนาะแล้วก็สามศูนย์ซื้อหาคู่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องฟังดีๆครับน้องผมซื้อหาคู่ครับมีสามห้าสามเก้าสามศูนย์สามแปด แล้วก็ศูนย์ห้าครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านครับผม ไปครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผม ไปดูแนวทางของอาจารย์ตีดีกว่า อะไรลูก อะไรครับ ไปดูแนวทางของอาจารย์ตีแปดริ้วดีกว่าครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้ว แนวทางอาจารย์ตีนะครับส่งแนวทางมาให้นะครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ เจ็ดสอง บนตรงๆครับ นี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวครับวิ่งบนตัวเดียวก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะเขามาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด งวดที่สิบสองหนึ่งลงลางครับ งวดที่สิบสามครับผมเนาะ นี่ครับสองกลับมาเก้าเจ็ดสองครับงวดนี้นะครับผมเนาะวิ่งบนตัวเดียวครับของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ ส่วนชุดบนนะครับที่จับคู่ให้นะครับชุดบนครับ นี่ครับผม บนเด่นที่แปดครับ สามแปดห้าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแล้วก็เก้าแปดนะครับเน้นที่สามแปดห้าแล้วก็แปดห้านะครับ คลิปนี้เป็นของอาจารย์ตีชุดลางฟันธงให้สองคู่ครับผมเนาะ มาครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขล่างของ อาจารย์ตีนะครับ เลขล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับผมเนาะ เลขล่างนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้างวดงวดที่สิบไม่เข้า งวดที่สิบเอ็ด เข้านะครับผมเนาะ งวดที่สิบสองครับนี่ครับให้หกมานะครับ แล้วก็ ล่างเด่นที่หกครับ ลองสามครับหกสามหกศูนย์หกห้าหกหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็สองหกนะครับ แต่ว่ามือนี้ครับผมเนาะอาจารย์ตี แจ้งเมื่อว่าพหัสสูตรนี้สูตรใหม่นะงวดที่แล้วนะเข้าที่ศูนย์สอง ล่างตรงๆอาจารย์ตีแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ มาดูซิของอาจารย์ตี นี่ครับ นี่ครับผม สายด่วนนะครับผมของอาจารย์ตีนะครับ วิ่งศูนย์ครับ นี่ครับสูตรไม่ครับผมเนาะสิบเจ็ดมกราคมหกเก้าครับ ศูนย์สองศูนย์เจ็ดล่างออกศูนย์สองครับ ล่างออกศูนย์สองนะครับ แล้วก็ งวดนี้นะครับงวดนี้ นี่ครับ สายด่วนสำหรับคนงบน้อยล่างอย่างเดียว นี่ครับ ล่างเด่นที่หก หกห้าหกศูนย์ครับหกห้าหกศูนย์นะครับ ให้มาสองคู่ครับ อาจารย์ตีแปดริ้ว อ้าว อาจารย์ตีแปดริ้วครับ ล่างครับ ชุดสายด่วนนะครับเนาะ ชุดสายด่วนครับล่างครับของอาจารย์ตีนะครับ เด่นที่หกครับ จับคู่ให้สองคู่ครับมี หกห้า หกศูนย์ครับ นี่ครับ หกห้ากับหกศูนย์นะครับ ของอาจารย์ตีนะครับผมเนาะ นะครับมาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอนะครับ นี่ครับผมเนาะ สายด่วนครับ ล่างอย่างเดียวนะครับผมเนาะ อาจารย์ตีว่าชุดนี้นะครับผมนี่ครับนี่ครับ งวดที่แล้วศูนย์สองล่างตรงๆครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับล่างแค่สองคู่เองครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ